ครับ มาดูว่าใช้แก๊สมาเยอะๆแล้ววาล์วมันจม นะครับ ฝาสูบ โดยปกติแล้ว นี่นะครับถ้าวาล์วไม่จมก็จะสูงกว่าบ่านะครับ สังเกตดูว่าเขาจะสูงกว่าบ่า เนี่ยสูงกว่าบ่า อันนั้น พลิกแค่นี้พลิกแค่นี้ ง่ายขึ้นเลยเออ นะฮะ เนี่ย สูงนะครับ อันนี้ก็จะสูงกว่าบ่านะครับ อันนี้คือฝาสูบที่ใช้ได้นะครับสังเกตดู นะครับสูงกว่าทุกตัวเลยนะครับ ไอดีอันนี้ไอเสียนะครับจะสีออกไม่ไหม้หน่อยนะครับ นะครับ ฝานี่สวยนะครับ รถที่ใช้แก๊สมาถ้ารู้สึกว่าเครื่องไม่นิ่งนะครับต้องเคลียร์เลยนะครับถ้าไว้นานๆมันจะเป็นแบบฝานี้เลย นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยจะจมลงไปเลย นะครับ จมลงไปเลย จมนะครับแกเนี่ย จมลงไปเลย อันนี้คือฝาที่เสียทำอะไรไม่ได้ครับ ตีบ่าก็ไม่ได้ บ่าไม่แข็งพอบริโภคแก๊สไปเยอะ เอาเอาเอาหัวเทียนออกเลยด้วย หัวเทียนเก่าเขาหน่อยนะครับ กะจะมาทำแต่สายไฟนะครับไวดิ้งมา ปรากฏว่าเทสเบื้องต้นก่อนมาเจอปัญหา เครื่องเดินไม่นิ่ง นะครับก็เลยมาเปิดฝาสูบดูก่อน นะครับ ปรากฏว่า ต้องเปลี่ยนฝาสูบเลยนะครับแล้วก็จัดการเรื่อง ซีลเรื่องสายพานเราลิ้นนะครับเฟืองรั่วด้วยนะครับ เฟืองตัวนี้จะรั่วด้วยแล้วก็สายพานเปื้อนเลย โอลิงข้างในเขาจะรั่วแล้วก็สายพานจะเปียก นี่ครับ สายพานเขาจะบวมบวมด้วยน้ำมันพอแช่น้ำมันนานๆแล้วบวม พอบวมขาดนะครับก็จะ อย่างเดียวนะครับบวมขาดที่เจอเห็นเห็นอยู่เลยก็คือ ชนวาล์วนะครับไม่ได้หลบวาล์วนะครับเครื่องเจ เปลี่ยนฝาสูบอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไปทำแล้วไม่คุ้ม นะครับฝาสูบเก่าเปลี่ยนนะครับ นี่คือ เจอปัญหาก็ต้องแก้ไปก่อนนะครับ ส่วนรถในตำนานก็ตอนนี้หม้อน้ำมาเสร็จสับนะครับ ติดตั้งไปแล้วระบบนิรภัยนะครับเตือนน้ำ จะเหลือ wiring นะครับ เหลือ wiring ที่ต้องดำเนินต่อไปเพราะว่ากล่องฟิวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ นะฮะขั้วนานๆแล้วก็เป็นตะกันนะครับเป็นขั้วเดิมๆนะครับอันนี้โครงสร้างของ body ส่วนสายไฟก็ยังใช้ได้ ของดีของแท้อยู่ แต่ว่าขั้วของฟิวมันจะร้อนนะครับตามขารีเลย์เนี่ย ขารีเลย์มันร้อนแล้วมันก็จะละลายเนาะ อันนี้สำคัญนะครับติดมั่งดับมั่ง ก็จะมาว่ากัน ไปเรื่อยๆนะครับ ช้านิดนึงนะครับคันนี้ก็เป็นงานยาวอีกหนึ่งคันนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ยาวอีกหนึ่งคัน ก็หนึ่งเก้าศูนย์คันนี้ก็ปัญหาเพิ่มนะครับหลังจาก ไปรีโนเวทท้ายใหม่นะครับ ตีแผงปิดนะครับอันนี้แยกชิ้นได้นะครับ แต่มันจะแยกเป็นสามชิ้นนะ แยกเป็นสามชิ้นให้เลยนะครับผมเพื่อบางทีจะได้ นี่ครับ ตีแล้วก็อันนี้เป็นไม้กันน้ำนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหยดน้ำหยดใส่ไปก็แค่เช็ดๆตรงนี้ก็จบนะครับ ไม่ต้องไป แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ชิ้นใหญ่นี้ก็ยกได้นะครับชิ้นใหญ่นี้ทำรูไว้ให้ยกนะครับ ยกขึ้นได้นะถังแก๊สอยู่ด้านล่างเนาะทำ ตีแล้วก็ตีเก็บเสียงนะครับห้องเก็บเสียงตัวนี้จะได้มืดๆคลิปแล้วก็ใส่สิบนิ้วสักดอกนึงเสียงฟังนุ่มๆนะครับ ห้องเลยห้องก็ประมาณนี้นะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เก็บเสียงได้ดีนะครับรีโนเวทแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านท้าย นะครับ ก็มาเจอปัญหานะครับ เมื่อเช้านี้สตาร์ทไป ดับนะครับดับมั่งดีมั่งนะครับรอบเครื่องไม่ค่อยโชกนะครับ มาเจอ ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับพอเข้าใจได้แล้วก็มาเจอ เดี๋ยวสั่งปริ้นออกมาด้วย ปริ้นออกมาแล้วนะ เครื่องโบราณนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังปริ้นได้อยู่นะครับเป็นสามท่อนเนาะอ่า อ่านะฮะมีบกพร่องอะไรนะผมเคลียร์ไปแล้วนะครับรอบ สองรอบแล้วนะครับ ก็จะมี idle นะครับมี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  idle speed control นะครับ คือควบคุมรอบเดินเบานะครับที่ปัญหาอยู่นี้ส่วน หนึ่งหกสามห้าตัวนี้จะเป็นพวก อ่า control เกี่ยวกับรอบ แอร์นะครับ ก็มีออกซิเจนอยู่เนาะ โอ ทู sensor โอ ทู sensor อยู่ครับ control ไม่ได้ก็ ก็มีออกซิเจน sensor นะที่เสียแต่ที่สำคัญคือ idle speed นะปรากฏว่าเช็คลบแล้วก็ไม่หายนะครับ ตอนนี้ idle speed น้ำเข้านะครับแล้วก็ช็อตเข้ามาที่กล่อง อี ซี ยู ด้วยนะครับตอนนี้ อี ซี ยู มีปัญหา นะครับ ผมถอดมาดูแล้วนะครับ เนี่ย ครับ มันมีท่อน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงนะครับสองท่อนี้นะครับมันเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่า นะครับแดงเลย นะฮะแดงเลย นะครับ แล้วตัวนี้ก็ หมุนมั่งไม่หมุนมั่งนะครับตัวนี้ไหม้เลยครับ ไหม้แดงสัญญาณห้าโวลต์ตัวนี้นะครับ สัญญาณห้าโวลต์ที่มาอยู่มามามาปรับรอบ control ตัวนี้จะมาที่กล่องอย่างเดียวนะครับพอร้อนมากๆปุ๊บกล่องเสียเลย นะครับ ตัวนี้ร้อนมากๆก็กล่องเสียเลยนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เป็นตั้งแต่ เอ อี ร้อยขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับมอเตอร์เดินเบาตัวนี้ นะครับเป็นจุดอ่อนเพราะฉะนั้น ใน control ตัวนี้ถ้าน้ำเข้านี่จะย้อนไปที่กล่องเลยนะครับ นี่คือปัญที่งานมัน หลังจาก wiring นะครับ renovate ห้องเครื่อง ให้เรียบร้อยแล้วก็เจอปัญหาตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมา ส่วน ไฟหลังคาที่ซื้อมานะครับ ซื้อมาให้ผมรู้สึกจะ ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยนะครับเขามีการซ่อมมาแล้ว นะครับมีการซ่อมมีอะไรมาแล้วไม่รู้ว่าท่านเปิดดูหรือยังเนาะ แล้วก็เนี่ย มีชิ้นส่วนที่มันกรอบมันแตกไปด้วยนะ นะครับ แล้วก็สวิตช์เขา ของเดิมดีกว่าครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ เพราะของเดิมจะดีกว่านะ ก็เลยซ่อมของเดิมให้นะครับก็โอเค นะครับตอนนี้ก็สว่าง ใช้งานได้นะครับส่วนสวิตช์โยกเนี่ย นะครับ สวิตช์โยกเนี่ยก็ไม่เสียนะครับ ไม่เสียแล้วท่านซื้อมาผมก็ลองใส่ดูแล้วก็ยังปรับไม่ได้ก็เรามาไล่เช็คกระจกนะครับ ก็น่าจะ มาเช็คตรงนี้ใหม่นะครับมอเตอร์มันน่าจะมีปัญหา เนาะแต่ตอนนี้เรามาเจอกล่อง อี ซี ยู ละ ปัญหาละเดี๋ยวผมจะเคลียร์ นะครับ ก็ก็ก็ต่อ โอ บี ดี สแกนมันก็ง่ายอย่างนี้ครับบางทีมันเจอปัญหาอะไรแล้วก็สแกนได้เลยเนาะ ที่ไหนก็ได้ครับถ้าเป็นปลั๊ก โอ บี ดี ทู แล้วก็จะสแกนด้วยกันได้หมด นะครับเป็นแนวหนึ่งแนวเดียวกัน เป็นแนวหนึ่งแนวเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ไปแล้วนะ เอ๊ะทำไมมัน รู้สึกจะไม่ค่อยดีเหมือนกันครับมันจะได้เครื่องใหม่ กดไม่ค่อยไปละ ลัดโอเค ออกซิเจนเซนเซอร์น่าจะมีการช็อตด้วยลบไม่ออกแน่นอนออกซิเจน แต่สักพักหนึ่งมันก็โชว์ idle speed ขึ้นมาอีกหลังจากเราปิดเครื่องแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับ ปัญหากล่อง อี ซี ยู นะครับ อีก สรุปสรุปนะครับปลั๊ก โอ บี ดี ทู อยู่ตรงนี้นะครับ กล่องเครื่องยนต์ก็อยู่ใต้ตรงนี้ในห้องเครื่องโดยสารนี่แหละนะครับ โอเค นะครับฝากไว้นะครับจะรับรถอีกสองวันเนาะ เดี๋ยวติดต่อคุณลูกค้าอีกทีนึงว่าจะไปต่อยังไงนะครับก็เจอปัญหาตรงนี้ นะครับผม ก็ใกล้ความจริง นะครับ ใกล้ความจริงมาแล้ว ก็เหลือบาง เหลือพัดลมหม้อน้ำกับชุดสายพานชุดข้างในนะครับเดี๋ยวค่อยมา ว่ากันอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าท่านได้รถมาก็ยังไม่ได้ใช้รถเนาะมาเก็บรายละเอียดอยู่ เราก็พยายามจะให้ ใช้รถได้เร็วขึ้น ครับ หา idle speed กับ กล่อง ซี ยู ต่อไปนะครับ นี่คืองาน ที่ทำวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะมาไว้ที่สายไฟนะครับพอมาเช็คเครื่องแล้วเครื่องไม่ไหวก็ต้องเปิดฝาสูบว่ากันไปอีกต่อต่อนี้ ครับ ขอบคุณมากครับ